กุนขแมร์ครับ
បាទមួយ ស្ដាំ មួយ ជើង បាទរបស់โจนัท
เจอพิษสงมวยไทยนี่ เตะคุกเข่าเลยดอกนี่
បាទ យ៉ាងណា ក៏
มาครับลุ้นกันครับ
បាទ កជ្រោ កកជ្រោកខុងពេង យ៉ាប់បាត់ ម្ចាស់ការ គ្រោះថ្នាក់ មួយ ដៃស្ដាំ របស់
ไม่นับไม่น็อกจะแพ้จริง ๆหรือไม่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีเฉลยคำตอบว่าแข้งซ้ายไปครับ
បាទ ធុនមេង ហងបាទមួយជើង ជ្រុលរបស់โจนัทបង្គោល ខៀវ
โอ้แม่นจริงๆครับโจนัสและกี้ยิมวางแข้งซ้ายอีกทีครับ
បាទមួយ ជើងជួយ បង្គោលខៀវមួយជើងជួយ បង្គោល
นี่ สวัสดีแฟนมวยทางช่องคนคอมวย Official ทุกท่านครับ
យ៉ាងណាក៏ ចាប់ផ្ដើម ហើយសម្រាប់ ការប្រកួត នៅក្នុងពេលនេះ
recap คู่มวยมาวันนี้กับผมบีมรีพอร์ตครับ พาคุณผู้ชมมาดู อีกหนึ่งคู่มวยครับ ที่ต่อยกันในศึกกุนขแมร์ประเทศกัมพูชาครับวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ ปี 67 นี่เลยครับ เมื่ออาทิตย์ 2 อาทิตย์ก่อนครับผู้ชมครับ มาดูกันนะฮะว่าเกมคู่นี้นี่จะจบแล้วก็ลงเอยแบบไหนครับ จุนมินอองครับนักชกเจ้าถิ่นกางเกงสีแดงครับ เจอกับโจนัสลักกี้ยิมหรือว่าเจ้าภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ครับลูกหลานจากจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ ออกสตาร์ทในยกแรกครับน้ำยองกันโลดนะ สถิติการชกครับเจ้าถิ่นนี่ต่อยมาไม่เยอะครับอายุ 20 ปีสูง 165 ครับ ต่อยมา 18 ครั้งชนะ 15 แพ้แค่ 3 ครั้งครับโอ้โห นำกันแล้วครับขณะที่ภูมิใจไทยนี่ 21 ปีครับสูง 168 ครับ ต่อยมา 76 ชนะ 61 แพ้ 15 ครับ มาดูฮะหลายคนบอกว่าไปต่อยที่กัมพูชานี่ ไม่นับไม่น็อกนี่กินเจ้าถิ่นเจ้าภาพนี่ยากว่าอย่างนั้นครับ แต่มาดูว่าวันนี้ภูมิใจไทยครับ ที่มีกระแสดราม่าครับเรื่องของการชกในไทยนี่ไม่ได้ครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของทางต้นสังกัดนะครับ จึงไม่สามารถต่อยที่ไทยได้ครับ เลยไปหาสตุ้งสตังที่ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาครับในระยะนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะฮะว่าในอนาคตเนี่ยจะ เคลียร์กันลงตัวหรือไม่ครับสำหรับเจ้าภูมิใจไทยครับ วันนี้เปลี่ยนชื่อครับไปต่อยที่กัมพูชาเนี่ยใช้ชื่อว่าเจ้าโจนัสลักกี้ยิมครับ ยกแรกนี่ตามรูปเกมครับ เจ้าทินครับ ตุนมินอ่องนี่โอ้ย ถือเตะครับ เอาญาติปัญญาไทยผสมอีสานครับ เบิ่งมวยเสียมวยมันๆน้ำกันครับพี่น้องครับ ไปเสียปีไปเลยครับมาครับ ฝากอะไรก็แชร์กดติดตามไปน้ำเนี่ยก็แล้วกันครับช่องคนคอมวยครับ เดี๋ยวมีคู่มวยมันๆครับ มาให้ครับแฟนมาแฟนมวยได้เบิ่งเป็นประจำทุกมือกันแล้วกันครับ เบิ่งยกแหลกยามต่อไปดูเอาให้จังเบิ่งดู คุณค่ะแม่ครับเจอพิษสงมวยไทยนี่ เตะคุกเข่าเลยดอกนี่ โอ้โห มาครับลุ้นกันครับ ไม่นับไม่น็อกจะแพ้จริง ๆ หรือไม่ครับเดี๋ยวคลิปนี้มีเฉลยคำตอบว่าแข้งซ้ายไปครับ โอ้แม่นจริงๆครับโจนัสและกี้ยิมวางแข้งซ้ายอีกทีครับนี่มึงหูจากบอกแข้งซ้ายจากสุรินทร์ครับเมืองสร้างดำเข้าไปพลังสร้างห่อ ตุนขแมครับเริ่มที่จะเข้ามวยหลวมแล้วครับ เดินเข้ามาก็โดนหัวแข้งซ้ายเตะแต่ละเทียนี่ว่ามันขาอ่อนเพื่อพี่น้องเอาโอ้โหเอาดู โอ้แม่นเหลือเกินครับแข้งซ้ายครับโอ้โหนี่ล้มอีกแล้วครับทางด้านของเจ้าจุนเมียนฮงครับ ออกเสียงยากครับจุนเมียนอ่องจุนเมียนฮง ครับเอาตามนั้นครับ โจนัดวางแข้งซ้ายโอ้โหเตะว่ามันเตะกระสอบป่านพี่น้องมึงดู ขยับขยับเข้ามาหาจังหวะครับ นี่นวมก็เหมือนกับนวมเปิดนิ้วซะด้วยครับวางแข้งซ้ายครับโอ้โหนี่ซ้ายผ่านตลอดครับช่วงปลายยกแรกนะครับ แฟนมวยดูแล้วก็ให้คะแนนในใจไปน้ำแน่กันแล้วกันครับหมดยกที่หนึ่งครับ มาลุยกันต่อยกสองครับ นี่ครับชูป้ายสาวสวยจากกัมพูชาครับ เวทีเขานี่เป็นหกเหลี่ยมครับไม่สี่เหลี่ยมเหมือนบ้านเราครับมาลุยกันต่อครับยกที่สองครับ โอ้บางเขาโยนเข่าซ้ายครับ ขยับขยับมาเตะซ้ายครับ แล้วก็มีจังหวะมาซ้ายขวาครับอ๋อเขาเดินดีจริงๆครับ ขณะที่โจนัสหรือว่าภูมิใจไทยนี่ก็มีรอดักรอหมัดครับ เอาให้จังมือดูสับศอกซ้ายไป มาดูครับว่าวันนี้ครับ จะสามารถคว้าชัยได้หรือไม่ครับจริงๆเจ้าภูมิใจไทยเนี่ยแกก็เคยได้ไปต่อยในรายการวันลุมพินีได้ โบนัสมาแล้วนะครับ แต่พักหลังอย่างที่บอกไปครับเรื่องของการคุยสัญญาเรื่องสิทธิ์การชกเนี่ยมันคุยกันไม่ลงตัวครับ ซึ่งก็ตอนนี้ยังไม่ได้มาต่อยในไทยครับ ก็เลยได้ไปต่อยเนี่ยฮะอยู่ที่กัมพูชาครับ ยืนสดกันบางแข้งขวาไปครับ อุยาดเข่าซ้ายครับ ติดมุมหลังโยนเข่าขวาเอา กรรมการบังมุมกล้องครับ หลากหลายมุมครับนำมารีแคปให้กับแฟนนักมวยได้เบิ่งน้ำกันครับยาวเข่าซ้ายครับเอา โอ้โดนเยอะครับแต่เขาทนครับทนปันไดเดี๋ยวนี้ ทนตีนทนมัดปะนั่นตี้ย่องเข้าไปนี่ครับหมัดซ้ายอีกทีครับ โอ้เตะแต่ละทีนี่ แกไม่บังเลยครับทางด้านจุนมินฮงครับ ดูครับ มีอัปคัตด้วยครับ ดูความเป็นมวยนี่เราได้เปรียบชัดเจนครับต่อยมวยมาแค่ 17-18 ไฟครับ ของเราเนี่ยเอาจริงผมว่าน่าจะเป็นร้อยแหละฮะแต่สถิติเขาขึ้นมา60 กว่าไฟครับ นี่ฮะ จริงเรื่องของสถิตินี่ก็ไว้ใจเชื่อใจได้ไม่ 100% ครับเพราะบางทีก็เมคขึ้นมาครับ เพราะบางทีเนี่ยสถิติมันก็ไม่ได้จำไม่ได้จดจนตลอดแล้วฮะว่าเท่าไหร่ครับ แต่คร่าวๆประมาณนั้นครับ เอาครับตัวเริ่มโกงเอายัดเข้าไปงอเข้าไปซับอีกทีเอาดูนี่กรรมการโอ้โหไม่นับครับแกแยกเสยเลยครับ เจินซีหายใจบ่ออกแล้วฮะโอ้โหนี่ครับ เอา บ่นับกะสร้างตัว ยำเข้าไปนี่ เอาจุกแล้วบาดนี่ย่องเข้าไปโจนัส ภูมิใจไทยตุ้ยบัตพยายามจะกดนับกดล็อกได้ไม่ได้ครับ โอ้นี่แขนตกแขนตกโอ้ทุนก็โอ้โหดูครับอาการเห็นชัดเจนว่ากรรมการก็แยกช่วยเลยครับ อาการไม่ดีฮะทางด้านของเจ้าชุนมินฮงครับ ขยับเขาจะเอาเขาก็เริ่มฟื้นครับ ภูมิใจไทยหรือว่าโจนัสหมัดขวาครับเอาแลกกันครับ มาแลกกันบังดูเอานำเข้าไปบักละ อย่าไปย่อมครับกุนขแมร์เอาให้จื้อ หมัดขวาไปครับโอ้โหภูมิใจไทยพยายามที่จะกัดฟันยนเข้าซ้ายไป จับมาได้ตีเข้าขวาอีกทีครับ ยกนี้น่าจะเป็นของเราแล้วครับคุณผู้ชมครับปลายยก2แล้วครับ เจ้าถิ่นยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับ ช่วงปลายๆแล้วหมดยกที่2ครับโอ้มันจริงๆครับลุยต่อยก3เลยครับ มันเป็นการเสียเวลาครับกับการสับมือชกต่อครับ สถานการณ์รูปเกมตอนนี้ผมมองว่า โจนัสลักกี้ยิมหรือว่านักชกไทยเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบเลยครับ ยก2นี่เกือบได้นับครับแต่กรรมการแยกออกเสยครับบนนับก็เอายัดเข้าซ้ายอีกทีครับ เอาดู จับตีเข้าขวาครับ ตีปานนี่ถ้าแพ้กัน โอ้ โพดพุทธเว มาครับ โจนัสลักกี้ยิมครับนักชกไทยกางเกงสีน้ำเงินครับ เจอกับนักชกเจ้าถิ่นครับ จุนเมียนฮงครับ จากกัมพูชาคู่นี้ต่อยกันไว้เมื่อ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาครับเมื่อไม่กี่วันครับประมาณ2สัปดาห์ครับ มา recap ครับให้กับ คุณผู้ชมนะฮะได้รับชมกันครับ 12 วันพฤหัสบดีครับ2 สัปดาห์ก่อนนะ เริ่มจะคุมเกมได้ครับวางแข้งซ้ายไปครับ ถีบแล้วโดนหมัดขวาครับ โยนแข้งซ้ายครับโอ้โห ไม่บังเลยครับ จบไฟนี้น่าจะต้อง กินน้ำต้มใบบัวบกครับแก้ช้ำในครับวางแข้งซ้ายครับโอ้โหเตะเถิดเทิงเลยครับดูครับ ไอ้นี้กุนขแมดูกส่วงแดงจึงคืงครับ โอ้โดนขนาดนี้แต่ก็ถือว่าใจเขา สุดยอดจริงๆครับ ขยับเข้ามาช่วงท้ายๆไปปลายแล้วครับ วางแข้งซ้ายโอ้โห วางเข้าซ้ายครับโยนเข้าแต่ละทีเนี่ยเพิ่มโอ้มันจริงๆครับ เตะเถิดเทิงโยนแข้งแต่ละทีนี่สะดุ้งเลยครับทางด้านจุนมินฮงครับ แต่แกก็ดื้อดีเหลือเกินครับ ขยับเดินมาเรื่อยๆครับ อย่าลืมนะแฟนมวยครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ครับมี คลิปมวยมันๆครับมาฝากเป็นประจำครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่เดี๋ยวมีคลิปมวยมาฝากเป็นประจำมาฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรับแจ้งเตือนทั้งหมดไปด้วยครับเวลาลงคลิปใหม่ๆครับ จะได้แจ้งเตือนไปฮะ ขอบคุณที่ support ร่วมสนับสนุนครับ ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ร่วมเป็นสังคมคนมวยด้วยกันครับ แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เขาเดินจริงนะแต่เดินแล้วทำอะไรไม่ได้ครับเหมือนโดนมาเดินมาโดนอาวุธของเราครับ นี่ฮะ เรียกว่าสอนมวยกุนขแมร์เลยครับ ช่วงท้ายๆปลายๆเลยครับ ก็ยังมีความตั้งใจความมุ่งมั่นนะมีฮะนักชกเจ้าถิ่นครับวางแข้งขวาครับแล้วก็หาจังหวะโยนเข่าซ้ายครับโอ้โห หมดยกที่3สุดท้ายครับ โอ้แต่เขายังมั่นใจเฉยครับโอ้ถึกเตะจนแขนตกเตะเสียงมั่นใจเฉยครับ ดูภาพช้าครับภาพรวมๆครับวางแข้งซ้ายครับ มีหมัดมาเหมือนกันครับ จังหวะนี้โยนเข่าซ้ายครับแล้วก็สับศอกซ้ายอีกทีครับมันกับมวยไทยเขานี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่กุนขแมร์มาจะใช้อยู่นี่ หมัดเท้าเข่าศอกครับ นี่ครับโยนเข่าซ้ายครับโกงคงน่วงเบิ่งหนู โดนถีบสกัดแต่งางมัดมาแต่ กัมพูชาครับปนมเปียนครับ โยนเข่าซ้ายครับ โอ้โดนนี่แต่ละทีนี่แทบจะตับไตนี่อักเสบครับสุดท้ายแล้วครับกรรมการประกาศคะแนนครับก็เป็นทางด้านของโจนัทลักกี้ยิมครับหรือว่าเจ้าภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ครับกำราบกุนขแมร์ได้สำเร็จครับไม่ต้องนับไม่ต้องน็อกก็ชนะได้ครับก็มันก็ขาดจริงๆเลยครับนี่เป็น recap คู่มวยมันๆครับนำมาฝากคุณผู้ชมครับทางช่องคนคอมวย Official ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับโอ้สาวกัมพูชานี่ก็ว่าธรรมดาที่นี่ถือถ้วยมากครับ เดี๋ยวมีคลิปมวยมันๆแบบนี้ครับมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับ Happy New Year ล่วงหน้ากันแล้วกันครับคุณผู้ชมครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ โดยสวัสดิภาพครับนี่ครับรับเงินรางวัลไปกว่า2 ล้านเรียวครับนี่ฮะ ทางภูมิใจไทยครับแสดงความยินดีด้วยครับน้องชายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ